เอ็กโปพุ่นเลย งานรถซิ่งนะครับ คันนะครับผม สองคันนะครับ ดูงานมานี่ดิพี่บอย ไหน โอ้ดูบรรยากาศงานครับ แจ่มมาก เราจะวับไปด้วยนะครับ ต้นคริสต์มาส เราจะไปแบบเร็วๆนะครับผม
เนี่ยข้างบนหลังคาเนี่ย
โอ้โหคันนี้สุดมาก เฮ้ยพี่บอยนี่ตัวอะไรเนี่ย
มิตซูบิชิแลนเซอร์
พี่เป็นคนพากย์นะเดี๋ยวผมจะเป็นคนถาม
ไม่เอา
มาไม่เอาแค่เสียง
ไม่เอา
อันนี้ตัวอะไรพี่บอยอันนี้
เป็นมิตซูบิชิแลนเซอร์
สวยเนาะ
ไม่แน่ใจเรื่องปี
โอเค แล้วตัวนี้อะไรพี่
ตัวนี้ไม่เคย
ตัวนี้เป็นโตโยต้านะตัวไหน
เป็นโตโยต้าโคโรนาแต่งแนวแรลลี่
แรลลี่เนาะคือที่สวยมากเลย แล้วตัวนี้อะไรพี่
โอ้ตัวนี้ โอ้ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอแล้วตัวนี้ล่ะ
นิสสันเซฟิโล
โอ้โหอย่าเพิ่งไปเร็วสิ ดูก่อน
วันนี้เป็นนิสสันเซฟิโล
โอ้ แล้วตัวนี้ล่ะ สวยอ่ะ
แจ่ม
อันนี้ล่ะพี่
นี้
อันนี้
โตโยต้า เฮ้ยเป็นซูบารุ BRZ
โอ้มีอุ้ย
ตัวเดียวกับโตโยต้า86 แต่ช่วงล่างจะหนึบกว่า
สวยนะ อ๋อ มาใกล้ๆหน่อยสิผมจะไปไกลเลยตัวนี้ล่ะ
นิสสัน300
เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้เปิดนี่ด้วย เปิดฝากระโปรงเลย เปิดฝากระโปรง <laughs> อืม แล้วตัวนี้ล่ะพี่
นิสสันเซฟิโลเหมือนกัน
ดูแม็กสวยเนาะ โหนี่ตัวนี้ โหทำฝากระโปรงคาร์บอน อันนี้
นิสสัน 240 SX แปลงหน้าซินเวีย S15
โอ้โห
ยอด
แล้วตัวนี้ล่ะพี่ไอ้ยผมไม่รู้นะเรื่องรถ
ตัวนี้ Subaru BRZ เหมือนกันเมื่อกี้
อันนี้สี แล้วตัวนี้ล่ะอันนี้คือ
ตัวนี้เล็กซัส
สวยเนาะ
ตัวนี้เซฟิโลแปลงหน้าเป็นซินเวีย S15
อืม
น่าจะเป็นงานนิสสัน
งานนิสสันเนาะ
นี่กับเซฟิโลนี่หน้าเดิม นี่กับเซฟิโล
เป็นตัวเดียวกันไหม
ตัวเดียวกันหมด
อันนี้คือหน้าเดิม
ใช่นี่คือหน้า original
อ๋อ นี่ตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อแค่แปลงหน้าเนาะ
นี่ตัวนี้หางหลังเวอร์เทค
โหตัวนี้
หางใหญ่มาก
หางอะไรนะ
เวอร์เทค
เวอร์เทค อ๋อ แล้วตัวนี้ทำแบบสีนี่เขาเรียกสีอะไรนะ เขาเรียกสีอะไรนะ แบบทำแบบย้อนยุคอะแต่งแบบ
วินเทจ
วินเทจโอ้โหคันนี้ แจ่มมากเลย
นี่ซินเวีย S15 ของแท้
ตัวนี้เป็นยังไงครับผม
สุดยอดคันนี้
คือ บอกคร่าวๆได้ไหมคือ
ดูทะเบียนก็รู้15ชื่อรุ่นเขา
อ๋อ
S15
S15
ใช่
อืม นี่นะคะฮะ เดินไปเดินไปที่สุดดิ ให้ดู
เดินซ้ายเดิน
เดินไปแล้วขึ้นข้างบนไง ข้างล่างไม่มีมั้ง
ผมทองทองนี่นะแมน
ไหน
ขวามือ
ใช่ใช่
แบงค์ขวามือ
นี่ครับ นะ ใช่ใช่ใช่ โหดูรวย
ตีขอ
สวยอ่ะ
ตีขอ
<laughs> สุดไหม
จริงๆเอาหัวเดียวแล้วก็บะเอากระบะ
เราเจอคนด้วย เฮ้ยเดี๋ยวค่อยทักเดี๋ยวค่อยทัก แกยังไม่กลับหรอก ไปเจอคนดังด้วยน้าแมนครับ <laughs> อันนี้คืออะไรพี่
นิสสันเอ้ยไม่ใช่เซฟิโลแปลงเป็นนิสสันสกายไลน์
โอ้โห ตอนนี้เหรอพี่นิสสันเหมือนกัน
อันนี้จะเป็น S13 เพราะพี่ไม่แน่ใจ
อืม อันนี้บอยพาทัวร์นะครับ
นี่จะเป็นเซฟิโล
<laughs> ครับ
ถ่ายคันโน้นนู่น
ด้านไหน
ใน The Fast หนัง The Fast Tokyo Drift
เอาเหรอ เฮ้ยค่อยๆไปดิมานี่ก่อนมานี่ก่อน นี่บอย นี่บอย มานี่ก่อน มาดูแต่
นิสสัน GTR
เออตัวนี้ใช่ไหม
R34
อันนี้สวยว่ะ
สวย ตอนนี้ GR แท้
แท้ใช่ไหม โอ้โหนี่หน้าตา <laughs> ผู้รอบรู้เรื่องรถเอาไปนี่ไปให้สุดก่อน อ่ะ
R34
อะไรนะ
R34
R34
ตอนนี้ผมไม่เก่ง
อันนี้พอร์ตของนี่ป่ะของนิกกี้ป่ะ
ล้อลม รถในฝันเลย
ไหน ตัวนี้โตโยต้า
โตโยต้าซูปรา
อ๋อสุดยอด นี่ครับมีเพตตี้ด้วย มาไป เฮ้ยมีข้างในด้วยไปดูข้างในดีกว่า เฮ้ยไปดูคันนู้นดีกว่าเห็นแล้ว น่าจะตรงนั้น ไป สวยมากเลย อันนี้ก็พอร์ต ฮะ ใครอ่ะ
350 370โอ้ยนี่ R34
โหนี่ไอ้บอยเนี่ย มีข้างบนด้วย
โอ้ย Evolution สีเขียว
ขอไปถ่ายรูปคู่หน่อย ตรงนี้ สวยอ่ะ ขออนุญาตครับ สวยพี่บอย <laughs> รถในฝัน เครื่องนะเครื่องนะครับตอนนี้สวยมากเลยครับผม <laughs> ยัง ดูมาไซค์ก็ได้ แกเดินขึ้นมานี่แกหายไปแล้ว โอ้โห นี่เป็น นี่มอไซค์มาแจมนะครับเป็น R1
นั่งกินกาแฟใกล้กว่าวะ
R1 ก็ R1 ครับผม โอ้อันนี้ R6
อันนี้ผมไม่รู้ครับอันนี้ต้องเจ้าของช่อง แนะนำ
R1 อันนี้มอนเตอร์ดูกติ โคตรสวยอะ แต่งสวยมากเลยครับ